Trouble.
สวัสดีค่ะทุกคนกับช่องเมย์ก็ดีกับเธอบอกเลยวันนี้เราจะ reaction กับ boy group จ้าพูดแบบรัวไฟแลบมากเพราะว่าวงที่ comeback วันนี้เนี่ยทั้งสองวงเนี่ยทั้งหน้าใหม่และหน้าเก่าบอกเลยว่าดีกรีเพลงเนี่ยถ้าดู teaser ไปทั้งสองเพลงเนี่ยมีความแบบ step แบบเร็ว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 มากฉันก็ไม่สามารถจะพูดช้าๆได้ฉันก็ต้องแบบแรปโยโยโยมากเพราะฉันก็อย่างที่รู้กันว่าถ้ามีถึง2วง2เพลงเราจะปักหมุดด้านล่างว่านาทีไหนเรา reaction เพลงไหนบ้างเผื่อใครแฟนคลับวงไหนก็อยากจะแบบ support น้องๆกันเต็มที่อะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกับวงแรกที่เห็นหน้าค่าตามาแบบหลายครั้งแล้วกับช่องเราก็คือ TEMPEST หรือพายุหมุน TEMPEST จ้า หมุนรอบนี้บอกเลยว่ารอบที่แล้วเนี่ยฉันจะบอกว่า Dangerous เนี่ยเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ฉันแบบถูกใจถูกจริตมากแต่รอบนี้มาเนี่ยมี feeling เหมือน dragon มี feeling แบบคำรามมี feeling เหมือนว่าพายุนี้คือดุเดือดเพราะว่าตั้งแต่สีผมตั้งแต่ภาพ teaser มาคือมีความแบบกร้าวใจเท่มากหลายคนสีผมก็คือมีความแบบอุ๊ว้าวมากเธออุ๊ว้าวที่นี่คือสีผมพยายามจะหามีความแบบเขาเรียกว่าแตกต่างและแหวกแนวจากครั้งก่อนๆอีกจ้าเพราะฉะนั้นก็วันนี้น้องๆเพิ่ง comeback สดๆร้อนๆเลยเมื่อตอนเย็นที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมาฟังเพลงของน้องๆ TEMPEST บอกว่า TEMPEST รอบนี้เพลงจะดุเดือดมันแค่ไหนเพราะฉะนั้นก็มาดูดีกว่าค่ะ มาเลยจ้า บูมเลยจ้า มีความแบบนักแข่งรถนักบิด โอ้ฮาวาลังคือแบบ โอ้ยยังตอบดี ฮาวาลังรอบนี้คือผมเป็นเขียวๆแบบว่าเหลือบๆทองๆหน่อย ฮาวาลังหล่อ ที่ดูรอบนี้คือผมแบบก้าวใจมาก เออ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออมีความดี ชอบ อุ้ยยองดีมากผมมีความแบบ ช็อตไฟอ่ะ คือเป็นการกระซิบ โอ้ ฮันบินคือแบบ เท่ ว้าว ไทยแลนด์มา เพลงนี้มี feeling เหมือนแบบบ่นๆอ่ะ เออเป็นแรปแบบบ่นๆแบบ เออ ไม่คิดว่าจะมาฮิปฮอปขนาดนี้เนี่ย เออ เออยอกดีมาก ลืมชมฮันบินเมื่อกี้ฮันบินผมเป็นอย่างเงี้ย ปอยๆอ่ะดี เสียงสูงเมื่อกี้คือสูงมาก งานซอฟมา ฮันบินพอผมดำแบบดำเข้มสนิทก็คือแบบ มี feeling อีกแบบหนึ่ง โอ้ยพี่ลูดีมากเลยอ่ะหล่อ โอ้จะบอกอึนชานหายไปไหน ซีนน้อยมาก อึนชานดีอ่ะผมดำคลับเวอร์ ชุดแขนลบพอดี โอ้มาสูงอีก เพลงนี้เหมือนท่อนเพลงน้อยมาก เออ อืม พลังดี เหมือนน้องดูแบบมีเนื้อมีหนังขึ้นรอบนี้ แฮร์ก็ดูเหมือนแบบ เท่ เออ เสื้อพี่ลูคือสั้นไปไหนเออเออ โอ้ อ่ะ เจ๋งอ่ะ เออ อ๋อ เมื่อกี้จะฟังอะไรอะไรยังไงนะแป๊บนึงนะ คือจะบอกว่า แป๊บหนึ่ง เพลงน่ะมีความแบบเซอร์ไพรส์แบบเซอร์ไพรส์มากๆถ้าเทียบจากรอบที่แล้วเนี่ย รอบนี้เพลงฟังยากอยู่นะเพลงมี feeling ว่าฟังรอบแรกเนี่ยอาจจะยังสำหรับเรานะฟังรอบแรกยังไม่ค่อยติดหูเท่าไหร่ คือด้วยความมันจังหวะเพลงมันมีความแบบ แรปแรปฮิปฮอปแบบ deep deep เหมือนแบบ deep deep อะแล้วเวลาร้องแต่ละท่อนแต่ละท่อนน่ะ เป็นเสียงกระซิบอะแล้วฟังยากมากมีความฟังยากเบาๆคือเหมือนเราพยายามจะหาว่า hook ของเพลงเนี้ยคือมันเป็นท่อนจริงๆเพราะที่ผ่านมาของ TEMPEST hook เขาก็จะมีความแบบหลอนหูแบบขายกันไปใช่ไหมแต่รอบเนี้ยแบบแล้วว่า hook อะแอบสำหรับเราอะ มันต้องฟังอีกอะมันยังไม่คือยังไม่ค่อยเข้าหูเราเท่าไหร่นะแต่ถ้าสมมติว่าถ้าเรื่องเพลงถ้าแบบว่าถ้ามองเขาแล้วมองภาพรวมของเพลงนี้ ส่วนใหญ่ขายความเป็นแบบ deep rap แรปที่มีความแบบแรปแบบ มีความแรปแบบเขาเรียกว่าเสียงที่เหมือนบ่นบ่นพัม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 อ่ะคือฟังมันก็คงมี feeling แบบมันๆแต่มันต้องดู MV ดูแบบ stage ประกอบอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรามาฟังแบบ audio อย่างเดียวสำหรับเรานะอาจจะฟังยากแต่ไม่เป็นไรเธอเดี๋ยวถ้าน้องๆแบบว่าขึ้น stage ใน week นี้ฉันขอไปเรียบเรียงไปขอไปแบบว่าตื่นตาตื่นใจอีกรอบนึงก่อนเพราะฟังรอบแรกสำหรับเราฟังยากอยู่ ถ้าสมมติว่าใครได้ฟังครั้งแรกแบบเหมือนเราเนี้ยแล้วรู้สึกฟังยากเหมือนกันก็คือจับมือกันเราคือเพื่อนกันเธอแต่ไม่เป็นไรเธอเดี๋ยวค่อยไปตามฟังทีละนิดทีหน่อยทีละนิดทีละหน่อยเพราะว่าน้องๆมาทีไรแล้วจะมีความเซอร์ไพรส์ทุกครั้งของการ comeback แต่ละครั้งที่ผ่านมาเพราะว่าถ้าใครสังเกตเขาเรียกว่าภาพลักษณ์ concept แต่ละรอบแต่ละรอบของ TEMPEST อ่ะมันมีความพายุที่มีความหลากหลายหลากหลายอารมณ์หลากหลายเรื่องราวพายุหมุนแบบ love love แรกๆพายุหมุนแบบทะเล้นทะเล้นแรกๆหรือพายุแบบมันๆตอน Dragon พายุแบบโอ้พายุไฟมากรอบที่แล้วเนี่ย Dangerous เนี่ยเหมือนสับขาหลอกตอนแรกนึกว่าจะแบบฟังยากกว่าฟังง่ายเฉยแต่รอบนี้มาก็นึกว่าจะฟังแบบมุนๆมันๆ joy ๆก็แอบฟังยากอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นพายุที่มีหลากหลายเรื่องราวหลากหลายอารมณ์หลากหลายเหตุการณ์เพราะฉะนั้นก็การฟังรอบนี้ก็เหมือนอีกพายุอีกสไตล์หนึ่งที่เราต้องตั้งรับให้ดีเพราะว่าพายุเนี่ยเวลาเกิดขึ้นมันเราก็ตั้งรับไม่ถูกนึกออกป่ะในโลกความเป็นจริงเพราะฉะนั้นก็ ไม่เป็นไรเธอเรื่องเพลงเดี๋ยวเราให้อภัยกันได้ค่อยไปฟังต่อเรื่อยๆอย่างที่บอกว่าน้องๆเป็นวงหนึ่งที่เพลงในบั้มเนี่ยหลายๆเพลงมีแบบเพราะหลายเพลงหลายๆเพลงมีความโดนใจหลายเพลงเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวหลังจากจบคลิปนี้เราคงไปตามฟังเพลงในบั้มต่อว่ามีเพลงไหนที่น่าสนใจแต่ภาพรวม MV เนี่ยขายความเท่ MV คือความเท่เท่มากๆและรู้สึกว่าเป็นความเท่ที่ไม่ค่อยขายความ visual เท่าไหร่สำหรับเรานะ visual แบบเดี่ยวๆ close close สำหรับเราอะเหมือนมันตัดเร็วด้วย MV พ่วงกับ MV ตัดภาพเร็วมากเราเห็นหน้าน้องแต่คนแบบว่าเร็วมากๆคือเหมือนจะแช่แต่ในความแช่นั้นก็จะมีอะไรบางอย่างทำให้รู้สึกว่าโฟกัสสายตาเราหลุดอะเหมือนอาจจะมีรถหรือว่ามีแสงมีอะไรทำรู้สึกว่าเราเห็นหน้าน้องๆในเพลงนี้เหมือนน้อยลงสำหรับเรานะแต่ถ้าภาพแบบว่าเขาเรียกว่า dance รวมอะอันนั้นนะ compose เห็นทุกคนหมดเลยอย่างเงี้ยคิดว่าเพลงนี้คงอยากได้ความเป็นแปลกแหวกแนวใหม่ๆอะไรอย่างงี้ถือว่าเป็นอีกแปลกอีกแหวกอีกแนวหนึ่งที่เราต้องตั้งรับของน้องๆ TEMPEST สำหรับรอบนี้อาจจะต้องแบบฟังซ้ำแต่ถ้าใครแบบรู้สึกยังไงชอบเพลงนี้หรือมีความรู้สึกอู้ว้าวอะไรอย่างเงี้ยกับเพลงนี้ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยมาพูดคุยมามอยกันมาเขาเรียกว่ามาแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ว่ารู้สึกยังไงกับเพลงนี้ถ้าใครเป็นแฟนคลับน้องๆเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่จะบอกว่า TEMPEST วงหนึ่งที่อยากจะแบบว่าให้ทุกคนช่วยกัน support ด้วยพอน้องๆมีลายเต้นต่างๆที่แบบว่าดีงามลายเต้นคือดีอะไรเงี้ยเป๊ะลายเต้นปัวลายเต้นปังอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เพลงล่าสุดอย่างเพลงนี้ก็ต้องไป support กันจ้ากดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้คนรู้ว่า TEMPEST comeback แล้วหนุ่มๆทุกคนคืองานดีมากพี่ลูฮาวาลังน้องฮยอกเงี้ยหรือฮันบินฮยอนซอฟแทแลอุนชานทุกคนคือดีงามมากให้ทุกคนเห็นความหล่อของน้องกันไปเรื่อยๆทุกคนเห็นความหล่อความหล่อความหล่อเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ TEMPEST แบบว่าแน่นอนแน่ๆคือความ visual ยกวงมีอยู่แน่นอนเพราะฉะนั้นก็อยากทุกคนแชร์ visual ให้คนเห็นความ visual ยกวงแล้วก็แชร์เพลงใหม่ Vroom Vroom เนี่ยมันต้องมีความปัง Vroom Vroom ไวรัสนี้ก็ Vroom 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 อย่างเงี้ยมันต้องมันต้องหมดฉันก็ฝากเพลงใหม่น้องๆด้วยฉันก็ไปต่อกับวงที่2 Station จ้าวงที่2เป็นวงน้องใหม่จ้าจากรายการ Planet Boy ก็คือเป็นการรวมตัวเด็กๆจากรายการ Planet Boy ก็เกิดเป็นวงนี้ขึ้นมา ซึ่งวงนี้ก็ชื่อวงว่าวง Eve นะ ถ้าเราอ่านชื่อวงไม่ผิดนะ พอชื่อวงบอกเลยว่ามีการประกอบตัวอักษรที่แบบว่าแอบอ่านยากเลยฉันเห็นแบบฮะอะไรยังไงก็คือ E V N N E จริงๆเขามีตัวย่อของแต่ละตัวนะ ซึ่งตอนเนี้ยเรานึกชื่อตอนตัวย่อไม่ออก เพราะไงก็ถ้าใครอยากแบบว่าเม้นบอกโอ้ยพี่มันชื่อย่อแบบนี้ความหมายแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยพี่เบอร์อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์พูดกันได้บางทีฉันก็สมองเบอร์เบอร์งงงงงอะไรอย่างเงี้ยกันไปเธอเพราะว่าหลังเลิกงานก็จะเบอร์เบอร์แต่ด้วยเธอไหนๆเป็นวงน้องใหม่เราก็จะมาแนะนำทุกคนรู้จักว่าแต่ละคนมีใครบ้างเผื่อใครแบบว่าได้ดูคลิปเราคลิปแรกอยากจะ support ว่าน้องๆแต่ละคนหน้าตาเป็นไงกันนะเราก็เลยอยากจะเห็นว่าน้องแต่ละคนหน้าตาค่าตาเป็นไงเพราะว่ามีหนึ่งสมาชิกที่เราตามมาตั้งแต่ตอนที่น้องอยู่วงที่แบบว่าเดบิวต์มาแล้วด้วยยังไงก็อยากจะ support ทุกคนก็เดี๋ยวเราจะแนะนำน้องๆทีละคนเลยว่ามีใครหน้าตายังไงบ้างเดี๋ยวมาเริ่มคนแรกดีกว่าเธอคนแรกก็คือนี่เลยจ้าน้องเคนตะจ้า เป็นคนหนึ่งที่มาจากวงไซเฟอร์ซึ่งเป็นน้องคนที่เราก็คือมีความตามเชียร์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนเอ็นดูน้องๆด้วยเธอแบบเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นเมนเพราะฉะนั้นก็รักและเอ็นดูน้องเคนตะด้วยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็ไปต่อคนที่2จ้าซึ่งคนที่2ก็คือน้องฮันบินจ้าฮันบินก็คือแบบจุบจีบมีความแบบ ซีรีส์พระเอกเบาๆส่วนคนต่อมาก็จองยอนจ้าน้องตองฮยอนจ้าบอกเลยตองฮยอนก็มีความแบบ กรุบกรุบจริงๆวงนี้กรุบกรุบหลายคนเดี๋ยวให้ดูเรื่อยๆเรื่อยๆไปกันไปส่วนคนที่3ก็คือน้องซึงออนจ้าซึ่งบอกเลยว่าน้องซึงออนก็มีความเป็นแบบหน้าหวานเหมือนกันนะหน้าหวานโดนใจใครหรือเปล่าสำหรับเราก็คือมีความแบบกรุบกริบกรุบกริบส่วนคนต่อมาคือน้องยูซอนน้องยุนซอนบอกเลยว่าเป็นคนหนึ่งที่ฉันเห็นตอนในรายการเนี่ยก็มีความแบบเตะตาเตะตาเบาๆแต่ตอนนั้นก็คือแบบด้วยความแบบว่าเรามีการเชียร์หลายคนแล้วก็เลยแบบ แอบมีบันใจไปแอบดูคลิปน้องเบาๆแต่ก็ยังมีคนนึงที่แบบว่าหลายๆคนในรายการที่ฉันแอบเชียร์อยู่อะไรอย่างนี้ส่วนคนต่อมาก็คือน้องจุนฮยอนจ้าก็คือมีความแบบ สายตาเนาะมันมีแววตาที่มีความแบบ ตกแฟนๆอะตกแฟนๆทุกคนดูสายตาน้องสิฉันเห็นฉันก็แบบ กรุบกริบส่วนคนสุดท้ายจ้าคือน้องจีฮูจ้า น้องจีฮูมีความเจ้าแก้มเธอน้องจีฮูมีความน่ารักอะไรอย่างงี้เห็นก็คือมีความแบบกรุบกริบกรุบกริบอะไรอย่างงี้เพราะฉะนั้นก็นี่คือน้องหมด7คนจ้าเพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเลยความดีงามมาเคาะประตูก๊อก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 รอแล้วฉันก็ลองฟังเพลงน้องๆกับเธอมาดูดีกว่าค่ะ มาเลยจ้ามาเลยจ้า Breaking News เลยจ้าเคตะมาเลยจ้าเคนตะเคตะจริงๆน้องชื่อเคตะบางทีฉันแอบแบบเติมตัวดอนหนูไปไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วย อ๋ออ๋ออ๋อว้าว ฮันบินดีฮันบิน อุ้ยเพลงนี้จริงไอคอนแบบ dance อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ ฟิลดีอ่ะอ่ะ โอ้ หล่อมาก โอ้ ตกใจตามน้อง ซึงอนดี ว้าว จองยอนดี อ๋อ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 เหมือนชนเผ่าเลยอ่ะ อ๋ออ๋อ อ๋ออ้าวไม่มีท่อนร้องเหรอ Trouble อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้ยซึงอนหล่อมาก ฮันบินคือแบบ เอ๊ะ ไม่ใช่สิ
Told you before. I mean, what you expect?
อ๋อ เคตามมา เมื่อกี้ฮันบินปะ ฉันเบอร์เนี่ย โอ้ ฉันติดปากแล้ว จำชื่อน้องไม่ได้แล้วอ๋อ อ่ะ ใช่ฮันบินฮันบินหล่อฮันบินมีความแบบทะเลนอะ ขอดูเต่า อ๋อ เฮ้เฮ้ เฮ้ อืมอืมอืม อืมอืม เออเออเออ อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ โอ้ เพลงคือเต้นรัวๆ โอ้ยดีมากเลยอ่ะ หนูลูกดีมากเลยลูกแม่
거침없이 play it, I'm alright. Yeah, slay it.
ชอบมีความเป็นเสียงป๊อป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  bubble อะ ป๊อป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  มีไฟฉายบ้างฉันเนี่ยอยากปล่อยบ้างอ่ะแป๊บนึง อ่ะ MV มืดมากอยากไฟฉายด้วยเออเออเออปิดก่อน
예상할 수 없는 way you feel like
โอ้ยไม่ใช่เล่นเล่นนะจ๊ะบอกเลยว่า Trouble เนี่ยฉันมีปัญหาแล้วจ้ะบอกเลยว่าการฟังครั้งแรกสำหรับฉันเนี่ย ให้กลิ่นความมันให้กลิ่นความม่วนให้กลิ่นความแบบ จังหวะเหมือนอยู่ในชนเผ่าจังหวะมันมีจังหวะแบบตีกลองเหมือนไปตั้งแคมป์ลูกเสือแล้วแบบว่าบิวอารมณ์จังหวะแบบปัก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 แล้วทุกคนต้องออกมาเต้นออกมาเต้นกันเลยประมาณแบบนี้โอ้ ถือว่าเป็นการเปิดตัวเพลงแรกมาก็ตื่นตาตื่นใจเป็นการรวมตัวของความแบบเขาเรียกว่า ท่อนร้องน้อยไม่เป็นไรแต่ท่อนจังหวะมันต้องมีท่อนจังหวะของความเป็นแบบเขาเรียกว่า break dance free dance มันต้องมีคือทุกคนทำได้แบบว่าสนุกและสะใจมากบอกเลยว่าเป็นการมาครั้งแรกที่รู้สึกว่าทำมาได้ความแบบสำหรับฉันนะส่วนตัวมีความแบบว่าชอบส่วนตัวมีความประทับใจส่วนตัวมีความแบบมันให้เห็นอีกมุมหนึ่งของเด็ก gen ใหม่ที่เปิดตัวมาอาจจะไม่ใช่แนวแบบว่าหวานกรุบหวานใสอะไรอย่างเงี้ยจริงๆน้องๆแต่ละคนหน้าตาก็จะมีบางคนที่สำหรับเราเนี่ยมีความแบบหวานๆอยู่อย่างเราเนี่ยเมื่อกี้เธอบอกเลยว่าอีกอย่างหนึ่งที่ลืมติดคืออะไรปะอยู่ดีๆสมองฉันก็แบบ ลืมพูดชื่อยุนซอนั่งตั้งนานอยู่แบบ อยู่ดีก็ lost ไปเลยแบบ lost แบบ lost ชื่อน้องยุนซอแบบว่าน้องยุนซอแม่ขอโทษแม่เพิ่งบอกเองว่าเป็นคนหนึ่งที่แม่แบบแอบแบบปันใจแม่แอบปันใจไปดูหนูแต่แม่ก็แอบลืมชื่อหนูตอนดู MV แบบแม่แบบ แม่ขอโทษ น้องจีฮูก็น่ารักรอบนี้คือน้องจีฮูก็แบบมีความแบบแก้มๆเหมือนน้องแบบยังแบบ ตุยๆอะไรอย่างเงี้ยจองฮยอนบอกว่าน้องจองฮยอนทั้งสองจองฮยอนทั้งวุนจองฮยอนกับจองฮยอนเนี่ยบอกเลยว่าก็มีความเท่ความกรุบมากฮันบินบอกเลยว่าฮันบินคือเรียกว่า charisma คือกระจายฮันบินก็คือ charisma กระจายโผล่มากี่ซีนกี่ซีนกี่ซีนก็คือแบบกินขาดเคตาก็คือแบบ เชียร์เนาะเคตาน่ารักอยู่แล้วเคตาเป็นคนหนึ่งที่แบบน้องมีความสามารถจริงๆนะถ้าใครได้เห็นแบบว่าแบบ อยากให้ทุกคนแบบ support น้องอะไรอย่างเงี้ยนี่ครบทุกคนอย่างเดี๋ยวแป๊บนึงนะอ๋อซึงฮอนซึงฮอนอีกคนนึงลืมไม่ได้จ้ะซึงฮอนแบบใน MV มีความ visual อยู่นะเวลาซีน close up เดี่ยวของซึงฮอนอ่ะคือมีความแบบ visual เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครแฟนคลับวงนี้อยากมามออยากพูดคุยอยากขายของใดๆก็หรือชอบเพลงไหนในบั้มเพราะตอนนี้น้องปล่อยเพลงมาแล้วใช่ไหมแต่ฉันยังไม่ได้ฟังเพลงอื่นไงใครอยากแนะนำเพลงไหนอื่นๆในบั้มอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์ด้านล่างเลยเดี๋ยวไปตามฟังกันเพราะว่าน้องๆปล่อยเพลงแต่เมื่อวานแล้วใช่ปะล่ะเราเพิ่งมา reaction วันนี้เพราะฉะนั้นก็จะใครอยากแนะนำอยากขายของน้องๆก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยและอย่างหนึ่งเธออย่าลืม support เพลงนี้ไปกดไลค์กดแชร์เพลงนี้เลยคือ Trouble ต้องมีความมันความม่วนอยู่ในกระแสทุกคนอยากให้แบบว่าน้องๆเพิ่งเดบิวต์ไงไปให้กำลังใจกันอยากให้น้องเสียใจแบบเชียร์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 อะไรอย่างงี้เพราะฉะนั้นก็สำหรับค่ำคืนนี้ reaction ทั้งสองวงทั้ง TEMPEST ทั้งวง EVE หรือว่าทั้งสองวงเป็นอีกบอยกรุ๊ปใน gen ใหม่ที่เราได้ทำการ reaction แล้วก็มีความแบบน่าตื่นตาตื่นใจ จริงๆทั้งสองเพลงเนี่ยเป็น2แนว2สไตล์ที่มีความแบบสำหรับเรานะมันเป็นความแบบความมันความ joy อะเพลงแรกเนี่ย Vroom Vroom เนี่ยจะมีความแบบว่าเขาเรียกว่าแรปแรปสายแรปกว่ากระซิบกระซิบแต่ก็มีความเท่ของเขาอยู่แต่อย่างที่บอกแต่แรกเราจะต้องฟังซ้ำอะไรอย่างเงี้ยส่วนเพลงที่2เพลง Trouble เนี่ยก็จะมีความแบบกับเรานะมันม่วนจอยเพลงคลับเพลงเต้นเพลง dance อย่างเงี้ยเพลงอะไรแบบนี้ฉันว่ามันแบบสามารถ match ได้ง่ายๆฉันก็ support น้องสองวงเลยทั้ง Tempest ทั้งวง East ถ้าใครเป็นแฟนคลับทั้งสองวงอยากมาอยากพูดคุยก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยมาพูดคุยมาเมากันได้จ้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ตามชมช่องเราค่ะและคลิปหน้าจะชั่นเพลงอะไรหรือพายไปนั้นก็อย่าลืมติดตามช่อง Make MYDIEW เธอฝากกดไลค์กด subscribe วันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมเลยทั้งสองวงนะจ๊ะ Tempest กับวง Eve ไป support ไปปั่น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  Vroom Vroom Trouble Vroom Vroom Trouble ปั่นปั่นกันจ้าบ๊ายบาย